สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มารู้จักกับวิธีการสมัคร Facebook นะครับ วิธีการสมัครการสร้างรายได้ ใน Facebook นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือเพจนะครับ การสร้างรายได้นี้ก็คือผ่านกฎเกณฑ์ ในของFacebook ระบบต่างๆนะครับ อันนี้ผมจะมาสมัครนะครับ การสร้างรายได้จากดาวนะครับ ทุกคนก็จะสมัครเหมือนกันหมดนะครับ การสมัครการสร้างรายได้นะครับ เราก็จะ ไปสมัครนะครับ วันนี้ผมจะพา เพื่อนๆนะครับ มาสมัครไปพร้อมๆกันนะครับ ก่อนอื่นก็ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่ เครื่องมือของคุณได้เลย นะครับ ก็จะเห็นดังรูปนะครับ ผมจะ พาเพื่อนๆมาสมัครดาวนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เพื่อนๆ เตรียมที่สำคัญเลยนะครับ เตรียมบัตรประชาชนนะครับ เตรียมไว้ก็ได้นะครับ บัญชีที่จะผูกมัด นะครับกับ Facebook นะครับ แล้วก็ ชื่อนะครับ ชื่อที่สมัครต้องเป็นภาษาอังกฤษ อย่างเช่นผมแนะนำให้เป็นภาษาอังกฤษ เพื่อจะง่ายต่อการตรวจสอบให้ได้เร็วขึ้น นะครับ พร้อมแล้วนะครับ แล้วก็เข้ามาที่เครื่องมือของคุณได้เลยนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ดาว ก็จะบอกว่านะครับ การสร้างรายได้ด้วยดาวนะครับ ชำระเงินแล้วนะครับอันนี้ แล้วก็เข้ามาที่เริ่มต้น นะครับ จะมีขั้นตอนดังนี้นี่คือผมสมัครเสร็จแล้วนะครับ เนี่ยไม่ว่าจะเป็นโฆษณาต่างๆนะครับ จากดาวนะครับ ให้ก็จะให้เพื่อนๆกรอกตามระบบเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น ข้อมูลต่างๆนะครับ เกี่ยวกับข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับเลขที่บัตรประชาชน เพื่อนๆก็กรอกเข้าไปได้เลย นะครับ แล้วก็เลขบัญชีที่ผูกมัด นะครับ เลขบัญชีที่ผูกมัด บัญชีที่เคลื่อนไหวนะครับ ไม่ผิดอะไรต่างๆ ก็กรอกเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็ Swift Code นะครับ แล้วก็ Swift Code หมายถึงว่า Swift ของธนาคารนั้นๆ ที่เรากรอกเข้าไปในเช่นกรุงไทย แล้ว ก็พิมพ์เข้าไปหา Swift Code ของกรุงไทยนะครับ ก็จะขึ้น กรอกเสร็จแล้วนะครับ พอกรอกเข้าไปเสร็จก็จะให้ทำขั้นตอนตามที่ระบบแนะนำนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเข้าไปทำนะครับ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของรายได้นะครับ เพื่อนๆท่านใดที่ สามารถอยากสร้างรายได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในโฆษณาในคลิป Reels นะครับเนี่ย ผมสามารถเปิดสร้างรายได้ได้แล้วนะครับ ดาวผมก็เพิ่งผ่านกฎ ผมก็เพิ่งสมัครไปนะครับ เพื่อนๆท่านไหนอยากมีรายได้ ในช่องทาง Facebook นะครับ เปลี่ยนจาก Facebook เป็นเพจนะครับ สามารถสร้างรายได้ได้นะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆลองไปทำดูนะครับเผื่อมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ ทุกวันนี้ เพื่อนๆก็หันมาเล่น Facebook กันนะครับ การสร้างรายได้ในคลิปสั้นคลิปยาว นะครับ คลิปสั้นคลิปยาว ของผมที่ยังไม่ผ่านก็คือโฆษณาใน stream ในที่นี้หมายถึงว่าคลิปยาวนั่นแหละครับที่เพื่อนๆดูคลิปโฆษณาใน stream ที่ของผมดูเข้าไปดูกันนะครับ เนี่ยยังไม่ผ่านกฎเลยนะครับ จำนวนสมาชิกต้องมีขั้นต่ำ 5,000 คนนะครับ 5,000 คน 5,000 คนนี้เนี่ย ต้องถึง 5,000 คนของผมแค่ 2,000 กว่าคนเองยังไม่ถึงนะครับ การรับชมวิดีโอ นะครับ การรับชมวิดีโอหมายถึงว่าวิดีโอที่เราลงในคลิปยาวนะครับมันจะเป็น 2 นาทีขึ้น 1 นาทีขึ้นไปนะครับ เนี่ยก็จะตีเป็นภาพรวมของคลิปยาวนะครับที่เราดู นะครับยังไม่ถึง 60,000 นะครับ 60,000 นาที อันนี้แค่ 40,000 กว่า ก็รอ และสมาชิกก็ยังไม่ถึง 5,000 นะครับ การแชร์วิดีโอก็ ภายใน 30 วันนะครับ ก็เกินคาด ก็ back กลับไป อันนี้การสร้างรายได้ของดาวนะฮะนี่ผมสมัครเสร็จแล้วนะครับเนี่ย ก็ตามขั้นตอนที่ผมบอกนะครับ เตรียมบัตรประชาชนนะครับ ชื่อต้องเป็นภาษาอังกฤษนะครับ กรอกตามที่รายละเอียดที่เขาแนะนำได้เลยนะครับ ชื่อนามสกุลที่อยู่อำเภอนะครับ เป็นภาษาอังกฤษ จังหวัด อำเภอ city นะครับ จังหวัดเลขรหัสไปรษณีย์ ข้อมูลส่วนตัวเลข บัตรประชาชนนะครับ แล้วก็เลขที่บัญชีธนาคาร นะครับ แล้วก็ SWIFT code ธนาคารที่เราจะผูกมัดนะครับ แล้วก็ทำตามขั้นตอนแล้วก็เสร็จนะครับเราก็สามารถเปิดสร้างรายได้ ได้แล้วนะครับ อันนี้ผมดาวนะครับ อันนี้การสมัครของดาวก็เสร็จแล้วนะครับ ดาวนี้ได้จากรายได้จากไหนนะครับ ก็หมายถึงว่าเราลงคลิปวิดีโอต่างๆ มันจะเป็นคลิป Reels คลิปสั้น <coughs> นะครับ เพื่อนๆก็สามารถหมายถึงว่าคนดูของเรา เขาก็สามารถส่งดาวมาให้เราได้นะครับ ประมาณนี้ ถ้าเป็นคลิป Reels คลิป Reels นะฮะคลิป Reels พูดผิดนะครับ คลิป Reels ก็ ที่ตอนนี้กำลังติดกระแสกันนะครับ คลิป Reels นะครับ ก็สามารถเปิดสร้างรายได้ได้แล้วนะครับ ตอนนี้เขามีกฎใหม่คลิป Reels นะครับ ตั้งแต่วันที่ 8 มาไม่แน่ใจเหมือนกันที่ตั้งแต่ที่ 8 มานะครับเขาบอกว่า ต้องเป็นใบหน้าของตัวเอง <coughs> นะครับกำหนดนะครับประมาณนี้ อย่าเอาคลิปคนอื่นมาตัดลงนะครับ อย่าเอานำเอาเพลงของคนอื่นมาใส่ประมาณนี้นะครับ อันนี้ถ้าจะเปิดสร้างรายได้นะครับ ตามกฎของเขานะฮะ แต่ถ้าเอาเพลงลงมาได้ไหมปกติได้ไหมทุกอย่างนี้ได้นะครับ แต่ถ้าจะสื่อในยอดวิวยอดคนดูประมาณนี้ แต่ก็จะไม่สามารถสร้างรายได้ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ในการสร้างรายได้นะครับ โอเคครับ วันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ในคลิปนี้ไม่เป็นประโยชน์ก็น้อยนะครับ ขอฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการสร้างสรรค์คลิปใหม่ๆ ในครั้งหน้านะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับ ก็ขอวันนี้ก็สวัสดีครับ